สวัสดี
สวัสดีค่ะลุง
สมณะดำแท้บ่ ฮะ เอาลูกละ เฮ้ย เอ็งหายไปสองมื้อนะเลือก
บ่ได้เกี่ยวดอกป้า ไอ้งัวเกี่ยวให้เบิดแล้ว
กูนายเด้
งัวมันเกี่ยวแล้วเบิดแล้วป้าเอ้ย
พี่น้อง โอ๊ย ดำ เฮ้ย เหลืออยู่ประมาณ 10-20 ฮวง พี่น้อง ข้าวนาไฮ่นี่ แบบจ้างดำหั้นเด้พี่น้อง หว่านปุ๋ยหว่านนั่นหยังใส่ มาเฮ็ด สบายดีพี่น้อง
อ้าว เจ้าก็ถาม จะถามเขาก็ตอบเด้เอื้อย
สันดานมึง นี่นะ นี่ซุมนี้ก็เริ่มสุกละ สูอ้อมลงฮอดไส ฮะ
อ้อมดูสิ
มันคือรุดซะ
งัวบุมา
พี่น้องป้องปาย สิมาแจ้ง FC ทุกท่าน มื้ออื่นสิจ้างเกี่ยวข้าว มื้ออื่นสิเกี่ยวข้าวพี่น้อง เฮ้ย เอ็งสิเกี่ยวข้าวเด้อมื้ออื่น ผู้ใดว่างกะลงโลด แต่เซ็นไว้ซะก่อนเด้อ เอ้า ต้องเซ็นไว้ได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้มีเงิน เงินเฮาอยู่นำแม่น้องเทน เฮาโอนไปให้แม่น้องเทนนั้นกดมาให้
เบะ
มีเงินอยู่ 9,000
เบะ อยู่กลางไฮ่นา
เงินอยู่ 9,000 ก็เสีย เงิน 9,000 กับเงินคุณป้าหั้นแหล้ว เงินคุณป้าซื้อของ ซื้อขนม ซื้อน้ำให้เด็กน้อยนี่แหละ ซื้อเทื่อละพัน 2,000 แล้วก็เอาก็โฮมไว้ ตอนแรกว่าสิไปโอนออกอยู่ลาวนี่แหละ ก็เลยแม่น้องเทนก็ว่าใกล้สิมาแล้วก็เลยโอนไปพุ้น เป็นหยังจะโอนไปพุ้น มันบ่ได้เสียค่าธรรมเนียมหั้นเด้ ก็เลยโอนไปพุ้น เสียงเพลงเขา ป๊าด ตัวสูง โอ้ ปี๊ด เออ อีแบ้เฮากะ ใครจะมาอยู่แต่แถวนาเฮาเนาะ มึงก็ยับไปไกลๆ กูดีกว่าหน่อยหนึ่ง สู ป๊าด โตยังเปียกอยู่ก็ถึกอยู่ เฮากายมามื้อนี้นะ อยู่ซุยนะพี่น้อง น้ำท่วมนะ นี่ เฮ็ดแต่ห่วงส่ำนี้แล้ว น้ำท่วมเข้ามื้อนี้นะ แต่ว่าถ้าฝนบ่ตกนี่ มื้อแลงนะมันก็บกดอก มันสุกที่ในห่มม่วง อ้วนมันก็ว้าวนี่กว่า ก็ว้าวแหน่
เว้าบ่เป็น
ก็ว้าวกว่าว่าจะไปสองมื้อนะ ข้อยคิด เฮาคิดฮอดเจ้าอีพ่อเอ้ย เฮาบ่ได้กินก็ว่ากว่า โอ้ย เซยอยู่ ยืนหาพ่อแล้ว สุกแล้ว สุกบ่แล้ว ยายเงิงก็สิเกี่ยวมื้ออื่น โทรมาประท้วง เกี่ยวทอด เกี่ยวทอด เพิ่นบ่อยากเกี่ยว เพิ่นย้านฝนห้ามเข้าเพิ่น เพิ่นย้าน <laughs> เพิ่นย้าน นี่แหละ เพิ่นย้านฝนห้ามเข้าเพิ่น ถ้าแม่นรออีกประมาณวันที่ 7 ที่ 8 นี่ อีกอาทิตย์หนึ่ง ป๊าดโต สิมาเปิดเลยดิ บ่ได้ บ่ได้ ต้องรีบเกี่ยวลูกอีแบ้ลงพู้น อีแบ้มันลง ติ้ว น้ำ พี่น้อง พายุหักกะขาด มีเทาอีกบ่เว้ย หานี่ อีแบ้มันลงมากินหญ้า สุกเบิดละ สิหาหยังสู่เขากินมื้ออื่น ฮะ หว่านแห หว่านแหลาบปลา
ตึกบ่เป็น
หึ มึงหั่นแหละไปหว่านแห มึงสิเฮ็ดหยังซะ
ตึกบ่เป็น
จักหน่อยมึงเฮ็ดบ่เป็น พากันกวาดอันขี้อันแบ้กับขี้ควายออกหั่นน่ะ บ่อนรถไถน่ะ แล้วเอาเฮือนรถไถน่ะออก เอาเฮือนรถไถออกซะก่อน เอาเฮือนรถไถออกไปแล้วเอาผ้าตางปก หรือเอาแนวใดดีวะ หรือว่าไปปูอยู่พุ้นเลย มันสุกเบิดแล้วหนู มันพอ และบาดนี้มันสิได้ย่างน้ำ บ่เอาบ่หลายคน เกี่ยวแต่มื้ออื่นนี่แล้ว
เกี่ยวทั้งเทิงและลง
เออ เกี่ยว
น่าสิลงมื้ออื่น 30 คน
ไผ โทรไปถามเรียบร้อย
แคทเว้า
โอ้ย มันว่าซื่อ
จักแล้วก็บ่แน่คือกันนะ
เบิ่งถามมัน มันหากเว้า
ข้าวงามอันนี้ปีนี้พี่น้องเอ้ย แต่ละปีนะบ่ได้นะ
เฮานะ เฮาเกี่ยวแต่มื้ออื่นนี่แล้ว เฮาก็เตรียมกู้แค่นั้น หลังจากนั้นเฮาก็พายุเข้าแล้วเฮาก็บ่เกี่ยว ของเฮาฮู้อยู่
แต่ประมาณ 20 ไฮ่บ่มื้ออื่น มันนา แต่ละปีนะบ่ได้นาคือแนวนี้นะพี่น้อง มาย้ำมาหยี่แต่ละปีนะแถวนี้นะ นี่ก็ได้
ดูกล้องกูด้วย สนองมึง
ขอให้มีแต่หญ้า ปีนี้เลยไป บ่ได้มีหญ้าเลย
งามอยู่ งามอยู่
ประมาณ 100 แหละ
ลาบสายทอน ลาบทอน <coughs> ลาบสายกูเดียวนี้
อยู่บ่
ไผสะขึ้นเทิงเฮือนน่ะบ่ เย้ย ข้าวเพิ่นเป็นแห้งกระซุก แห้งกว่าเฮาเนาะ เป็นอีหยังที่แบบว่าบ่พร้อมอีหลีเด้ ปีนี้นะ เป็นอีหยังที่แบบบ่พร้อม เด้นี่ คือปีที่แล้วนี่ก็บ่ได้พร้อมเลย บ่ทันพร้อมมาสิเกี่ยว อีกว่า อีกประมาณ 4-5 มื้อว่าจั่งสิเกี่ยว ยามตอนเช้าเขาลงนายายเงิง 60 กว่าคน ยามตอนแลงมาลงอยู่นี้ 40 ปลาย ปีนี้อีกนี่ ยังบ่ได้เตรียมโตเตรียมใจอิหยังเลย สิได้ลงเกี่ยวข้าวอีกแล้ว
10 นาที
จักนาที
10 นาที
สบายดีป้าลุง ส่ำนี้เด้อป้าลุงเอ้ย พรุ่งนี้จะเกี่ยวข้าวนะป้าลุง หันมากล้องมาเส หันกล้องใส่ตัวเอง กล้องหน้า แล้วก็ว่าพร้อม ป้าลุงเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน หันกล้องไปลูก เบิ่ง
สวัสดีป้าลุง สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ลาก่อนเด้อป้าลุง
อีเฒ่าบ่จัก
ปิดเลย
อืม